กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปที่แล้วนี่ก็ทำการเอาพวกเศษกระเบื้องออกมานะครับ ก็เอาออกมาเสร็จแล้วนะครับ ตักขึ้นรถดำรถดำเอาไปทิ้งเสร็จแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ กำลัง จะเอาพวกเศษสังกะสีนะครับผมเศษกระเบื้องเศษปูนนะครับเศษกิ่งไม้นะครับผม ขึ้นรถดำนะครับให้รถดำเอาไปเททิ้งนะครับผม อันนี้คันนี้รถที่สองนะครับผม รถที่สองนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่ดินของร้านสอนะครับ ครับเป็นที่ดินของร้านสอครับเขามาซื้อไว้ก็ เขาบอกว่านะครับ เราให้เรามาเคลียร์พวก เศษแบบนี้นะครับออกไปให้หมดก็ แล้วเขานะครับก็จะเทพื้นนะครับผมเทพื้นแล้วเอาของมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ที่ดินตรงนี้เป็นร้านของที่ดินของสอนะครับผม เป็นร้านสอนะครับ เขาก็จะเอารถเคนเอารถอะไรนะครับมาจอดทิ้งไว้นะครับมาจอดไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง ห้าสิบแปดแล้วนะครับเวลาเก้าโมงห้าสิบแปด อากาศก็ ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าจะร้อนเท่าไหร่นะครับร้อนกี่องศานะครับผมแต่ตอนนี้ก็อากาศก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ร้อนจริงๆนะครับผม อันสังกะสีไม่ต้องเอาขึ้นรถ เป็นพวกเศษเหล็กนะครับ เป็นพวกเศษลวดนะครับผม เพราะว่ามันติดอยู่กับปูนนะครับ ก็ทำให้เวลาการขุดมันค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีพวก เศษลวดเศษเหล็กนะครับผมมันไปติดกับพวกปูนนะครับแล้วก็เวลาจะตักขึ้นมันก็ ดึงบุ้งกีไว้นะครับผมทำให้บุ้งกีมันไม่สามารถขยับ เอาไป ตะเอาไปเทได้นะครับ <coughs> ฝุ่นก็เยอะสักหน่อยนะครับ อ่าท่อนี่มันบ่ครับพวกท่อพวกทุบออกมันครับ ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ